อย่างที่หลายท่านก็รอคอย ในการที่จะได้ ฟังเสียงจากท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านโฆษกรัฐบาลที่คนไทยใช้คำนี้กันอยู่นะคะสำหรับการพูดคุยกับคุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติซึ่งวันนี้ท่านพร้อมแล้วที่จะมาคุยให้ฟังว่านับจากนี้ไป คนไทยเราเนี่ยจะได้อยู่ดีกินดีเพิ่มขึ้นยังไงบ้างมีมาตรการอะไรที่คิดว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นนะคะเราไปสวัสดีพูดคุยกับท่านโฆษกกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับคุณนงนาถครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีประชุมครม.เศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้มีประชุมครม.เศรษฐกิจที่รัฐสภาครับท่านนายกมาเป็นประธาน ในที่ประชุมครับ
อ๋อค่ะมีอะไรดีๆบ้างคะวันนี้สำหรับ ผลประชุมครม.เศรษฐกิจค่ะ
วันนี้ที่ประชุมนะครับก็ได้มีการมารายงานนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มารายงานผลของการดำเนินการโครงการคนละครึ่ง plus นะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรก
ค่ะ
ที่ต้องมีการ kick off โครงการคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งวันนี้ก็เริ่มมีการลงทะเบียนกันแล้วในฝั่งของร้านค้า นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ได้สรุปผลการดำเนินการจากการเข้าครม.ใน2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอันดับแรกก็คือเรื่องของการเติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่เข้าครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องคนละครึ่ง plus แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีนโยบายที่เป็นนโยบายเกี่ยวกับการกระตุ้นการท่องเที่ยว นะครับที่จะนำเข้าครม.ในสัปดาห์หน้าแล้วก็ จะมีการนำเรื่องเกี่ยวกับนโยบายลดค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงาน นะครับว่าจะทำได้อย่างไรเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมครม.เศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะเป็น
ค่ะ
action plan ของกระทรวงพาณิชย์นะครับในการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ดูเรื่องราคาสินค้าให้กับประชาชนที่เป็น action plan เนี่ยในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับ
อืมค่ะนะคะก็อันนี้ก็เรียกว่าอาจจะเป็นโครงการที่เป็น Quick Big Win นะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นโครงการ Quick Big Win นะครับก็คือกระตุ้นสั้น นะครับหมายความว่าเป็นโครงการที่ใช้ระยะเวลาในการกระตุ้นเนี่ยสั้น ได้ผลยาว นะครับได้ผลยาวก็คือ มีผลในระยะยาวแล้วก็กระจายตัวคือให้ไปในทุกภูมิภาคไม่ได้ให้ตกอยู่ที่ segment ใด segment หนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะกระจายไปทั่วภูมิภาคอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่า ส่วนภูมิภาคประชาชนระดับฐานรากนี่ก็ร้องโอดครวญกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าแหมไม่ไหว อยู่ดีไม่กินเขาเรียกอะไรนะไม่มีกินไม่มีใช้หรือเปล่า
ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือโครงการคนละครึ่ง
ครับ
plus วันนี้มาต่อกันเลยว่าเปิดลงทะเบียนให้กับร้านค้าวันนี้วันแรกนะคะทีนี้คืออย่างนี้
ใช่ครับ
โศกร้านค้าเนี่ยก็บอกมาฝั่งทางรายการของพี่แอดเนี่ยนะคะบอกว่าหวั่นเกรงเหลือเกินว่าเอ๊ะจะโดนภาษีอะไรหรือเปล่าจะ ดึงดูดเข้าสู่ระบบภาษีทางอ้อมอะไรหรือเปล่าอันนี้จะชี้แจงอย่างไรคะ
ไม่ครับไม่ต้องหวั่นใจนะครับรอบนี้ไม่ส่งเข้าระบบภาษีรอบนี้เนี่ยรัฐบาลมุ่งหวังในเรื่องของการกระตุ้น นะครับส่วนถ้าจะเป็นเรื่องระบบภาษีนู่นเดี๋ยวเขาจะไปมีมาตรการอื่น นะครับซึ่งก็จะมีมาตรการอื่นตามมาภายหลังอยู่แล้วซึ่งไม่เกี่ยวกับโครงการนี้ นะครับอย่างเช่นร้านค้าที่จะเพิ่มโอกาสทางการขายในช่องทางอื่นในระยะยาว นะครับก็ไปเชิญชวนเข้าระบบภาษีเป็นแบบอื่นนู่นเขาคงจะไป ใช้เรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารสถานประกอบการอย่างนี้มากกว่าครับ ที่จะไปลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมให้เขา
อืม
นะครับเพื่อมาแลกกับการเข้าระบบครับ คงแต่ซึ่งไม่ใช่โครงการคนละครึ่งหรือคนละครึ่ง plus ครับ
อันนี้จะมีโครงการแบบนี้ต่อไปใช่ไหมคะที่บอกว่าจะเรื่องของภาษีกับผู้ประกอบการร้านอาหารหรืออะไรนี้อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ ต่อไป
คือตอนนี้เนี่ยมีนโยบายที่วันนี้เข้าครม.เศรษฐกิจนะครับเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นการเที่ยวเมืองรอง
ค่ะ
นะครับโดยผู้เที่ยวเนี่ยสามารถเอาค่าใช้จ่ายเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้สำหรับเมืองรองเนี่ย 1.5 เท่า สำหรับเมืองหลักเนี่ย1เท่าคนละไม่เกิน 20,000 บาท นะครับก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
เราไปเที่ยวเมืองรอง เราไป พักโรงแรมในเมืองรองเราไปทานอาหารในเมืองรองเราได้ใบเสร็จมาเนี่ยเราใช้ไป 20,000 ก็จะสามารถลดหย่อนได้ 30,000 นะครับส่วนถ้าไปเที่ยวเมืองอื่นที่ไม่ใช่เมืองรองเนี่ยก็เที่ยว 20,000 ก็ลดหย่อนได้ 20,000 เต็มจำนวนอย่างนี้ครับ
อ๋อค่ะก็อย่างเช่นสมมติคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปเอาเป็นว่ายกตัวอย่างภาคใต้ละกันนะชุมพรระนองเนี่ยนะคะ อันนี้จะได้ 1.5 เท่า
ใช่
แต่ถ้าไปเที่ยวเชียงใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ
เที่ยวเชียงใหม่ภูเก็ต
เมืองหลักเนี่ยจะได้เท่า
ลดได้แต่ลดได้1เท่า ใช่ครับแล้วก็จะมีนโยบายการกระตุ้นการเบิกจ่ายภาครัฐนะครับก็คือให้มีการไปอบรมสัมมนา
อืม
นะครับให้มีการไปอบรมสัมมนา ให้เร่งทำในเดือนนี้นะครับและจริงๆก็ยังมีวันนี้เนี่ยก็ยังได้รับการติดต่อมาจากทางสสปน.นะครับหรือว่าที่เราได้ยินเรื่อง TCEB เนี่ย ที่อาจจะมีเงินอุดหนุนให้กับ
ค่ะ
คอร์ปอเรทนะครับบริษัทเอกชนอะไรอย่างเงี้ยออกไปประชุมต่างจังหวัด นะครับออกไปประชุมต่างจังหวัดแต่ต้องมีแผนท่องเที่ยวด้วยเขาก็จะจ่ายเงินอุดหนุนให้ไปประชุมต่างจังหวัดเงินช่วยนะครับให้ไปประชุมต่างจังหวัดแล้วก็รวมกับท่องเที่ยวอันนี้ก็น่าจะช่วยกระตุ้นได้ครับ
อ๋อ อ่ะ อ๋ออันนี้เป็นของ TCEB หรือว่าสปนนะคะ
ใช่ครับ
ที่อันนี้คือยังเป็นโปรเจกต์หรือว่าเริ่มแล้ว
ก็ ใช่อันนี้เริ่มคุยกันคือเริ่มต้นโครงการของโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเป็นโครงการของกระทรวงการคลังที่จะใช้มาตรการภาษีมาช่วย
ของสปน เออ อ่ะ
นะครับแล้วก็ จะใช้ มาตรการอื่นๆมาช่วยอย่างเช่นมาตรการเรื่องการไปกระตุ้นการเบิกจ่ายมาตรการการไปกระตุ้นให้หน่วยงานออกไปประชุมสัมมนาต่างจังหวัดนะครับออกไปประชุมอบรมต่างจังหวัด ทีนี้เนี่ยสสปน.ซึ่งมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการจัดประชุมกับอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็บอกว่าสสปน.ก็มีความสนใจนะเพราะเขาน่าจะมีบัตเจตอยู่ก้อนหนึ่งที่สามารถเอามากระตุ้นการประชุมแบบนี้ได้นะครับก็เลยได้คุยกับ
อืม
ทางทีมสำนักงานเศรษฐกิจการคลังไปนะครับว่าให้เอาโครงการนี้เนี่ยเข้ามารวมอยู่ด้วยนะครับก็อยู่ในระหว่างพูดคุยคิดว่าภายในสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยจะเห็นออกมาเป็นรูปธรรมครับ
อืม อันนี้ก็เพื่อเป็นการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นนะคะไปต่างจังหวัดนะ
ใช่
อ่าแทนที่จะประชุมกันในห้องประชุมที่กรุงเทพ
ใช่คือรัฐมีเงินเชิญชวนเป็นเงินต้นให้นิดหน่อย นะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเขาจะประสงค์จะรับใช้สิทธิ์
ก็ยังดี
แสดงว่าเขามีส่วนช่วยหมายความว่ารัฐไม่ได้ไปออกให้เขาหมดอ่ะรายได้รายจ่ายส่วนมากเอกชนเป็นคนออกแต่รัฐช่วยกระตุ้นให้เขาออกไปต่างจังหวัดฮะ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะก็ยังดีนะคะได้บ้างก็ดีกว่าต้องออกเองทั้งหมดนะสำหรับ
ครับ
คนและก็คิดว่าพนักงานของบริษัทเอกชนก็คงชอบด้วยนะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเหมือนไปรีแลกซ์เดินทางท่องเที่ยวด้วยเหมือนที่ต่างประเทศเขามาประชุมแบบใหญ่ๆในบ้านเรานะแล้วเสร็จแล้วเขาก็เที่ยวต่อไปเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับครับ
อันนี้คือโครงการ กระตุ้นท่องเที่ยวเนี่ยจะเริ่มได้เมื่อไหร่คะคาดว่า
ก็คิดว่าจะเริ่มใน29ถึง29ตุลาคมถึง15ธันวาครับ
ถึง15ธันวาเองเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อเป็นไฮ
ถัดจาก15ธันวาก็จะเป็นช่วงไฮอยู่แล้ว เราคืออยากจะกระตุ้นให้มีการไปเที่ยวช่วงโลช่วงที่ยังไม่ไฮ
อ๋อ
เพราะว่าช่วงไฮเนี่ยปล่อยไปเป็นเขาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับเป็นออร์แกนิกอยู่แล้วครับ
อืม อืมไม่ต้องไปกระตุ้นมากเพราะฉะนั้นคือ 29 ตุลาถึง 15 ธันวาเนี่ยเราอาจจะได้ข่าวดีอย่างเช่นอาจจะชื่อว่าโครงการ ท่องเที่ยวอะไรนะคนละครึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อมันคงยังไม่ได้เข้าข่ายท่องเที่ยวคนละครึ่งครับแต่อาจจะเป็น
<laughs>
นโยบายเที่ยวช่วยชาติอะไรประมาณนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวฟังชื่อจะเชยไปหน่อย ก็เป็นโครงการ ชวนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับไปเที่ยวกันไหมแบบนี้ดีกว่า
ชวนไปเที่ยวกันไหมใช่ไหม
ครับ
ไปเที่ยวกันไหมมีคนออกตังค์ให้อะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ครับ
มีคน
<laughs> ครับ
<laughs> ออกตังค์ให้ส่วนหนึ่ง
เที่ยวกันไหมลดหย่อนภาษีได้นะอย่างนี้
ลดหย่อนภาษีให้ได้ด้วยอันนี้น่าเหมาะกับคนชั้นกลางเลยนะคะนั่นก็คือเดี๋ยวรอ
ครับ ใช่
ปลายเดือนตุลาคมนี้นะเดี๋ยวงั้นก็เดี๋ยวรอไปเที่ยวช่วงนั้นดีกว่าเนาะเพราะว่าอาจจะนำมาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
โหหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะนี่ก็คิดว่าคงจะคึกคักเลยนะคะในช่วงของนับจากวันนี้ไปจนถึงนู่นน่ะต้นปีหน้าที่จะยุบสภานี้นะคะเอ๊ะแล้วหลังยุบสภาทำอะไรได้อีกไหมคะ
ครับ หลังอะไรนะครับขออภัย
หลังจากยุบสภาแล้วในปีหน้าที่จะยุบสภาใช่ไหม
อ๋อ
แล้วสามารถที่จะ
นโยบายที่สุ่มเสี่ยงกับการหาเสียงเนี่ยก็
ไหม
คงทำไม่ได้นะครับคือถ้าสุ่มเสี่ยงกับการเป็นลักษณะที่อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือต้องไปตีความว่าเป็นประชานิยมหรือไม่เนี่ยคงทำไม่ได้ในช่วงยุบสภา
อ๋อค่ะงั้นก็คงจะทำได้
ครับคือยุบสภาเนี่ยใช่ก็คงทำได้ช่วงนี้ก่อนยุบสภาเพราะว่าสุดท้ายเวลาจะทำนโยบายอะไรในช่วงยุบสภาเนี่ยต้องไปให้กกต.ตรวจก่อนเลยครับ ว่านโยบายแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายหาเสียงหรือไม่
อืมค่ะค่ะอ่ะนี่เราก็ได้ทราบไปแล้วว่ามีมาตรการหรือว่ามีนโยบายมีมาตรการอะไร
ครับ
action plan ต่างๆมากมายเลยนี้นะคะแต่สิ่งที่คนห่วงนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะท่านโฆษกนั่นก็คือ
ครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าตั้งทีมไทยแลนด์แล้วใช่ไหมท่านรองนายกเนี่ย เป็นดร.เอกนิติเนาะเป็น แกนเป็นผู้นำนะเป็นหัวหน้าเนาะทีนี้อันนี้คือ จะสามารถไปเจรจาเรื่องภาษีกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย ได้เมื่อไหร่ยังไงมีรายละเอียดหรือยังคะเรื่องนี้หลายคนสงสัยนะเพราะ exporter ทั้งหลาย
คือ จริงๆ
ค่ะ
คือจริงๆก็มีการสื่อสารกันตลอดเวลา นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยกรอบในการเจรจาภาษีเนี่ยได้มาแล้ว
ค่ะ
นะครับได้มาแล้วแต่ก็ยังมีความพยายามต่อรองกันยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้ก็ยังมีการพูดคุยกันเลยว่าถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากดดัน
อืม
นะครับกดดันเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย นะครับว่าให้รีบทำไม่งั้นจะเอาเรื่องภาษีมากดดันเรานะครับท่านนายกก็ยังถามเลยบอกว่าทีมต่อรองลองต่อรองดูซิ ว่าถ้าเกิดว่ารีบเคลียร์ให้จบ
อืม
สมมุติรีบเคลียร์ให้จบแล้วคุยกันได้เร็วเนี่ยเขาจะลดภาษีให้อีกไหมล่ะ อะไรแบบนี้นะครับหรือยังมีบางรายการที่วันนี้ฟังจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็บอกว่ามีบางรายการที่ถ้าสมมุติว่าสามารถถอดออกจากรายการได้นะครับโดยที่อัตราภาษียังคงเดิมได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็กำลังดูอยู่คือช่วงนี้เนี่ยมีเวลาถึงสิ้นปี
อืม
ที่จะทำจากแผนจากกรอบแนวทางเนี่ยลงสู่การปฏิบัตินะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทีมไทยแลนด์จะต้องไปคุยครับ
อืมค่ะต้องคุย ก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเดินทางมาที่อาเซียนหรือเปล่าเนี่ยคะ
ไม่ จำเป็นครับไม่จำเป็นครับอันนี้ก็คุยไปครับ ไม่จำเป็นคนละวงกันครับ
อืม <laughs> ค่ะนะเดี๋ยวก็จะมากดดันอะไรต่างๆเรื่องกัมพูชานี่นะเอามาที่เรื่องการวัดผลหน่อยค่ะโฆษกคืออย่างที่เราทราบนะว่าคือประเทศไทยเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่า
ครับ
แบบเดินทางไปทั่วโลกไปเจรจาการค้าอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้มี output outcome ออกมาไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องที่โฆษกคุยให้ฟังนี่ก็เหมือนกันเนาะในฐานะประชาชนเนี่ยอยากจะถามเหมือนกันว่าแล้วยังไงประเมินผลอย่างไรให้แน่ใจว่ามาตรการที่พูดถึงหรือว่ามาตรการที่กำลังทำอยู่เนี่ยถึงมือประชาชนจริงๆวัดผลได้ค่ะ
อืม ใช่ โอ้โหอันนี้เหมือนคุณนงนาถอยู่ในห้องประชุมเลยนะ เพราะว่าวันนี้กระทรวงการคลังเขาทำแผนเขาทำเป็นชาร์ตมาให้ดูเลยนะครับเขาทำเป็นอินโฟกราฟิกเรื่องการกระจายตัวใช่ใช่ใช่คือนโยบายที่ท่านนายกให้นะครับคือเขาประเมินผลจากสถิติเก่าอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ เอาเหรอ
ว่าสถิติเก่าเนี่ยตลอดระยะเวลาโครงการคนละครึ่งเนี่ยเงินเนี่ยไปกองอยู่ไหนเยอะแล้วคนกลุ่มไหนเป็นคนใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับและต่อไปเนี้ยในการทำนโยบายซึ่งตอนเนี้ยที่กระทรวงการคลังทำเป็น
ค่ะ
action plan มาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเนี่ยเขาทำ cost benefit ด้วย คือทุกโครงการ
อืม
มีต้นทุนเท่าไหร่ อย่างบางโครงการอย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ยเป็นต้นทุนที่รัฐเนี่ยจะต้องลงทุนเนี่ย
ค่ะ
ลงทุนไปเท่าไหร่ นะครับแล้ว
อืม
benefit มันคืออะไร นะครับมันจะหมุนกี่รอบอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นโครงการเก่าๆที่เขาทำมาเขาบอกคนละครึ่งหนึ่งรอบจะมีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สองรอบครึ่ง นะครับสมมุติโครงการคนละครึ่งเนี่ยเราอัดเงินลงไปเนี่ย50,000
ค่ะ
ล้าน 50,000 ล้านประชาชนบวกอีก50,000 ล้านก็เป็นแสนล้านถูกไหมฮะ ถ้าตามที่เขาคำนวณมาก็คือ2รอบครึ่งก็หมายความว่าเงิน
ค่ะ
50,000 ที่ลงไปเนี่ยแต่เงินมันจะหมุนในระบบเนี่ย 250,000 อย่างนี้เป็นต้น
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งต่อไปเนี้ยก็จะมีหมดเลยออกมาหมดเลยว่า cost benefit เป็นอย่างไรหรือแม้แต่โครงการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยกระทรวงการคลังเขาก็คาดการณ์แล้วนะครับ ว่ารัฐจะสูญเสียรายได้เนี่ยจากการลดหย่อนภาษีเนี่ยเท่าไหร่ นะครับแต่ผลที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาในวงเท่าไหร่แบบนี้เป็นต้นครับ
อ๋อนะคะนี่ก็ อันนี้ก็คงจะมีการประกาศให้ประชาชนได้รับทราบกันนะคะ เพื่อที่จะได้มีความมั่นใจว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่ประชาชนจะได้รับผลกันจริงๆจังๆนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
สุดท้ายค่ะทางท่านโฆษกมีเวลาเหลือ2นาทีเนี่ยเอาเป็นว่าสรุปติดปลายนวมไว้หน่อยว่า เรื่องเร่งด่วนที่สุดที่รัฐบาลต้องทำใน4เดือนเพื่อให้เศรษฐกิจขยับจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
คือจริงๆอย่างที่เรียนนะครับแล้วหลายเรื่องมันก็เกี่ยวพันกันนะครับท่านนายกเนี่ยมีพูดถึง4ภัย นะครับที่จะต้องเร่งดำเนินการนะครับคือภัยเศรษฐกิจภัยธรรมชาติภัยสังคม นะครับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอย่างเรื่องภัยเศรษฐกิจเนี่ยเราได้เห็นสภาพเศรษฐกิจที่ซบเซารัฐบาลก็พยายามออกนโยบายมาเป็นชุดๆนะครับเพื่อมากระตุ้นการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจ
อืม
นะครับเรื่องภัยธรรมชาติเนี่ยก็เป็นเรื่องอย่างหนึ่งที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจด้วย นะครับท่านนายกก็เร่ง
อืม
ในการออกเงินเยียวยาไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าเป็นเรื่องน้ำท่วมซึ่งไทยกัมพูชาก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเงินก็ลงไปอัดฉีดไปแล้วนะครับเยียวยาไปแล้ว1,000 กว่าล้านหลังจากท่านนายกเข้ามาทำงานได้7วัน นะครับส่วนเรื่องน้ำท่วมเนี่ยก็คาดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเข้ามติครม.แล้ว นะครับแล้วก็ยังมีภัยเรื่องเกี่ยวกับภัยสังคมอย่างเช่นพวกสแกมเมอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับที่ตัวเนี้ยเป็นอุปสรรคมากเลยนะครับกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพราะเดี๋ยวคนก็จะไปโดนเรื่องบัญชีม้าไปโดนเรื่องอะไรอีกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยท่านนายกก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามนะครับการทุจริตเนี่ยทางออนไลน์นะครับหรือสแกมเมอร์เนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วโดยท่านนายกเป็นประธานเองเลย ครับก็จะเร่งขับเคลื่อนภายใน4เดือนเนี่ยปัญหาเหล่านี้ที่มันเรื้อรังมาเนี่ยจะต้องหมดไปให้เร็วที่สุด
อืม อืมค่ะนะก็เดี๋ยวเรารอดูผลงานต่อไปนะคะหากอะไรที่เรียกว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนนี่นะคะก็ ยินดีนะคะในการที่จะช่วยเผยแพร่ค่ะท่านโฆษกคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการค่ะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ
ครับ